ตัวอันนี้มันเคยใช้ได้อะครับ แต่มันใช้ไม่ได้แล้ว
จิ้งจง
ใช่ครับ
อันนั้นจิ้งจงใช่ไหม
ครับ อะไรครับ
อันนั้น
โอเค
อันนั้นจิ้งจง
ครับ อันนี้ของเล่นอาหารครับเจมาครับ เดี๋ยวเจหาเพื่อนของเขามาอีก
อันนั้นกระดิ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
กระดิ่งอันนี้
เอาแมว เอาแมวหรือหมาไหมครับวิน เอาหมาไหม
อันนี้ขออะไรครับนางเวน
บาบาบี
โชว์หน่อยได้ไหมครับ
นี่เพื่อนเขามีอีกตั้งเยอะเลย
อันนั้นมาแก้วว่ะ
หรือว่าจะเข้าประตูประตูนี้ครับ ระวังด้วยต้องรอต้องรอลูกเล็กๆด้วย ต้องจอดรถด้วย
ต้องเอาอันนี้อ่ะ
โอเคเดี๋ยวเจ๊เอาคนนี้เข้าไป เจ๊ไม่รู้ว่าคนนั้นจะปิดอ่าปิดได้ มาทางนี้ค่ะ
เออ
เย้เข้าบ้านได้แล้ว คนนี้เป็นคุณพ่อนะคะใช่ไหมครับ
อย่าเอาคุณเบอร์
อยาก อยากได้ลูกเล็กสุดไหมครับ วันนี้เราเขาทำอะไรดีในบ้านอะเปิดอะไรครับ
ได้ เปิดอันนี้ได้แล้ว
เราไม่ต้องเอาอันนี้เดี๋ยวมันเปื้อนนะครับเดี๋ยวมัน
ไม่ ไม่น้องทำอันนี้เสร็จแล้ว
ไม่เอาเดี๋ยวมันรกเดี๋ยวมันรก
น้องขอแค่สอง
โอเคเดี๋ยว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 เจ๊หาเอ้าทำไมมันไม่โอเคอะก็จะเอาอันไหนบ้างเริ่มต้นด้วยอันด้วยอันไหนเอาแคมราเอาเชอรี่หรือว่าเอาอันไหน
นี้
อันนั้นเหรอ
ก็ไปดีกว่า ทำแบบนี้
ก็เดี๋ยวมาก็หมุนไปหมุนมาให้ตรงช่องที่มันฟรีให้ช่องอันนั้นอ่ะที่ช่องช่องที่มันจะเป็นรูใหญ่ๆอันนั้น
เย้ กลับบ้านแล้วไปกันไปกันหมดดีกว่า
เย้ โอเคอ๋ออันนี้บ้านหมาครับอ๋อเราไปดูเราไปดูด้านบนดีกว่า ไม่อันนี้จะให้อันนี้เป็นบันไดไหมครับอ๋อไม่เอาดี ฮึบ
ฮึบ อ่ะ
ได้ได้ได้
ตรงตรงนี้
ให้เจ้าของมาตกแต่งบ้านไหมครับ
ฮึบ
จะเอาของมาตกแต่งบ้านไหมครับเบน
เอ เอ เอ
วินดูสิ เจ๊เจอของตกแต่งบ้านตั้งเยอะ วินมาตกแต่งบ้านไหมครับ Why is there
เจอมา
นี่ครับ โอเค ห้องทำอาหารเหรอครับ
อีกฝั่งนี้
โอ้ฟิตจะปิดได้ไหมล่ะครับ อ๋อฟิตไม่ได้อะครับ จะเก็บอะไรตรงนั้นดีครับ วินตกแต่งเองดีไหมครับอ๋อโอเค และและอันนี้นะครับที่ส่งอาหารแล้วก็โต๊ะอาหารนะครับ
ตรงนี้
อ๋อตรงนั้นเหรอครับ
ตรงกลางประตู
อ๋อแล้วเราจะนั่งกินยังไงอะครับหรือว่าเราต้องย้ายมันลงมา
แล้วก็มีเก้าอี้กิน
แล้วก็จะมีที่เก็บของเล่นเหรอครับ เอากีตาร์ด้วยไหมครับ
กีตาร์เอาไว้ตรงนี้
อ่ะโต๊ะครับ โต๊ะกับเก้าอี้
กับเก้าอี้
แล้วก็มีที่นี่ด้วย
อยากได้บ้านนี้อยากได้บ้านนี้จะได้มาฟังนี้จะได้มาฟังนี้
เดี๋ยวแป๊บเดียวครับ อะไรครับอ๋อให้อันนี้เก็บตัวเล็กสุด เขาถึงนั่งเขาถึงนอนได้แล้ว เราก็จะถือเขาไปทุกที่ได้ อ่ะ ความจริงคือเราไม่ต้องการ โอเค
อีกอันหนึ่ง
อีกตัวหนึ่ง แล้วก็อีกตัวหนึ่ง เราต้องให้ทุกคนรู้ว่านี่เป็นบ้านเพปป้าพิกโอเค ปิดประตู โอเคมาทุกคนเตรียมหาที่นั่งกันเถอะโอเคครับวินมา มาหาที่นั่ง คนขับรถต้องนั่งตรงนี้
โอเคเปิด
อุ้ย
ออก
โอเคมา วินมาทางนี้ไหมครับ เจเราจะไปเที่ยวแล้วนะนะคะ
นี่
ใครนั่ง โอเค คนขับรถขับตรงนี้ แล้วก็ที่เหลือก็นั่งด้านหลัง เอานั้นไปด้วยเหรอครับ
กีตาร์ไปด้วย
กีตาร์ไปด้วยเหรอครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราต้องแพ็คกีตาร์ไว้ด้านหลัง แล้วคนนี้เขาก็หลับแล้ว เอาแพ็คอันนี้ไปด้วยเหรอครับ อันนี้เอาไปด้วยไหมครับวิน เอาไปด้วยไหม
โอเค
โอเค เอาอะไรเอาอะไรไปอีกไหมครับ
ยก ไม่มีใจแล้ว
โอเค เดี๋ยวเจ๊ไปดูก่อนว่ามีอะไรอีกไหมที่เราอยากแพ็คอ๋อเราอยากได้ เราอยากแพ็คอาหารกับน้ำไหมครับ วินครับเราอยากแพ็คอาหารไหมครับ อ๋ออย่าเพิ่งครับแพ็คอาหารดีไหม แพ็คของอยู่ตรงไม่มีที่วางของไหมครับ
อ่า
แล้วก็อาหารอยู่ไหน โอเค โอเคปาขับรถไป
เราถึงบ้านแล้ว
อ๋อเหรอครับเอ้าแล้วตอนนี้เราอยู่ด้านไหนบ้านนะครับเราต้องมาอยู่ด้าน เราต้องนี้ครับ วินครับ อ๋อ โอเคเรามาปิกนิกกันเถอะ แป๊บเดียวครับเราก็ต้อง มาวินครับวินมาทางนี้ได้ไหมครับ มาครับทุกคนลงเราจะวางอาหารเราตรงนี้ โอเคมาครับ ที่เหลือก็มานั่ง โอเค เห็นพร้อมหรือยังครับเรามีน้ำดื่มโอ้ โอเคเราจะมีคุณพ่อแล้วก็
น้องเด็กค่ะ
โอเคมาครับวินเตรียมกินกับข้าวนะครับ เย้เราถึงบ้านแล้ว โอเคมาตอนนี้ทุกคนเขาจะเข้าบ้านแล้วครับ ต้องจอดรถ วินรอรับ ไหนใช่ไหม อืมนี่มันไปอยู่ตรงไหนได้แล้ว
ก็เล่นอัน
เออ
บ้านนี้
ระวังครับวินวินเตะของไปมาแล้วครับ คิดใครจะนอนที่ไหนอะครับวิน ผมจะนอนที่ไหนครับ
อันนั้นจะมาสิ
อะไรครับ อ๋อ เขาเขาจะนอนที่ไหนครับคนนี้ครับเขาจะนอนกับคุณพ่อเหรอครับ คนนี้นอนกับคุณพ่อใช่ไหมครับวิน
อยากเล่นบ้านนี้
ให้คุณพ่อนอนตรงนั้นเหรอครับ เขานอนที่ไหนกันครับเราจะไม่ออกไปแล้วครับเพราะว่าถึงเวลานอนแล้ว โอเคคนนี้เขานอนที่ไหนดีครับวิน
ก็ห้องมันเก่าแล้วไหม
<laughs> ก็ดูเท้าหนูสิคะ
เอวาเนี่ยน่าจะได้อยู่อะ
เอวาก็ไม่ได้แล้วค่ะ
ไม่รู้ เอวาไม่ได้แล้ว
มันเลยเท้าเอวาแล้วค่ะ อันนี้มันต้องเบบีประมาณสักกี่เดือนดี
โอ้ ห้าเดือน
เออมันใส่ไม่ได้แล้วค่ะ
น้องวินน้องวินใส่นี้ได้ ไหมอะครับ
Where are you here? น้องเป็นผู้ชายเจ๊เจ๊
ใส่อันนี้ได้
น้องก็ใส่ไม่ได้แล้วค่ะ
โอ้
ตันแล้วค่ะ
จริง
เอาอันนี้
แล้วก็ ทำไมเขาไม่
ปิดประตูไหมไม่ได้ยิน
น้องวินครับเราต้องเราเอาเครื่องแต่งหน้ามาดีไหมครับ
ก็อยู่ในรถ
อ๋อเก่งมาก
อันนี้
อ๋อแล้วรถนี้จะใช้ทำอะไรอะครับ
จะ ใส่อันนี้กับ
ใส่กางเกงเหรอครับ
ใส่อันนี้คุณรถ
อ่า แล้วก็ใส่อันนี้ และไข่อันนี้เหรอครับอ๋อไข่ในนี้ก็มี
นะ
สร้างว่าทุกครั้งรถสองคันนี้ชนเขา
ยี่
รถคันนี้เขาชอบ
มันจะใส่
อะไรอย่างนี้จนทั้งสองคันนั้นเขาไม่ได้ดู
ตอกไข่
ถนน
ก็
จนเขาชนกัน
มันชนได้สุดยอดมากเลยเนาะ
ไม่เขาชนแบบ
อันนั้นมีรถตรงไหนมีรถ
เขากำลังขับอยู่ แล้วคันนี้เขาก็
มีรถตรงนี้อ่ะ
มองขึ้นไป
ใช่
เพราะว่าคันนี้กระโดดขึ้นไปแล้วเขาก็เลยเปิดขับเร็วเกินไป
เราจะไป เราจะไปเที่ยว
เขาก็เลยชนคันนี้แล้วคันนี้ก็เป็นแบบนี้แล้วคันนี้ก็หมุนแล้วก็ไปแบบนี้
โอ้
น้องวิน
คนขับตายไหม
น้องวินออกไปดูไหมครับว่ามีของอะไรทำอีก
ตายเลยใช่ไหม
แกะไม่ตาย
ไหมครับ
เดี๋ยว
ต้องอยู่ในตรงข้างนอก
ชึบ
ก็ก็ก็
ครับอะไรครับ
นี่ไงชิดาเก้าอี้อีกตัวหนึ่ง
อ๋อใช่ อ๋ออันนี้เครื่องแต่งหน้ามาใส่ตรงนี้ดีกว่า มาครับตรงกลางไหนคืออ๋อนี่คือโต๊ะ มาครับเรามาใส่ขนมอร่อยอร่อยของเรา มีน้ำไหมครับวิน น้ำสีเหลืองๆมีไหมครับ อ๋อนี่กีตาร์หายไปไหน
อันนั้นน้ำ
อ๋อโอเคมาครับ เทเตียงนอน แล้วก็มีเก้าอี้อยู่ตรงที่กินข้าว
รถอยู่นี่ เราจะไปปิกนิกกัน
ไปปิกนิกเหรอครับ ถ้าปิกนิกเราต้องเก็บของไว้ในนี้มันถึงมันถึงไม่ต้องใช้ที่เยอะๆครับ เก็บของในนี้ เดี๋ยวเจ๊ไปหาบ้านอีกหนึ่งบ้านดีกว่าครับ
อยู่นั่นใช่ไหมเจ๊เจ๊
ฮะครับอะไรครับ อ๋อ
อี
ใช่ใช่ นี่ครับวินมีมีเก้าอี้แล้วก็โต๊ะแล้ว